นี่เป็นบรรยากาศบนเกาะ อะไรนะโอเคลโคก โอเคลโคก ในมหาสมุทรแอตแอนแอน แอตแลนติก มหาสมุทรแอตแลนติกนะ วันนี้เรา รถวิ่งอยู่บนเกาะสมุยเออไม่ใช่ เกาะโอเคลโคก เรานั่งเรือเฟอร์รี่ออกมาห่างจาก mainland สองชั่วโมง นี่เป็นบรรยากาศบนเกาะ
No either. I thought the same way.
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ใช้ ความสวยงามของเกาะเป็นจุดขายนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรีสอร์ทหรือเป็นโรงแรม ซึ่งตัวเมืองก็คงจะแพงมาก นี่เป็นวิถีวิถีชีวิตบนเกาะนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสร้างแล้วก็ ทำให้เป็นเกาะสวรรค์ เกาะสวรรค์บนมหาสมุทรแอตแลนติก โอ้ดูสิผู้คนอยู่กันมากมายเลยเนี่ยดูวิถีชีวิตเขา แล้วก็ อากาศก็เย็นสบาย อันนี้ก็เป็นเกาะสวรรค์อีกเกาะหนึ่งบนมหาสมุทร แอตแลนติก